ก็เลยเออสงสัยคิดถึงพี่เสือก็เลยไปรับมาดีกว่า
ถือไว้ถือไว้ไอ้เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นดูแต่คลิปพี่เสือด้วยนะ
ดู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 
เออถือโทรศัพท์ไม่ทำอะไรค่ะถือดูแต่คลิปพี่เสือ ยายก็เลยถามว่าทำไมไม่ดูของยายมั่งไม่จะดูของพี่เสือ
ไม่รู้จัก เขาบอกเขาไม่รู้จักยายสมร
เขาไม่รู้จักยาย เขาบอกว่าเขารู้จักแต่พี่เสือ
ไม่กล้าบอกอย่างนี้อ๋อยายพูดไม่รู้เรื่องครับ เออใช่ครับ
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่รู้
เสียกล้องแล้ว
รู้เรื่องอยู่
รู้เรื่องอยู่รู้เรื่องอยู่
แต่ถ้าตื่นเต้นจะไม่รู้เรื่องแบบตื่นเต้นแล้วดีใจ
อ่า อ๋อน้องเขาบอกกล้องไม่ค่อยได้ยินเสียง
อ๋อ เสียงได้ยินไม่ค่อย
แล้วก็กล้องมันมัวด้วย
อ๋อกล้องมัน
ของใครของยายเหรอ
ของยายของยาย
อ๋อ
ยายต้องออกกล้องใหม่แล้ว
ฮะ
ยายต้องทำยังไงก็ได้ให้ เอ อาร์ เขาได้ยินเสียงแล้วภาพไม่เบลอ
อ๋อ
เออน้องเขาหมายถึงว่าถ่ายไปแล้วกล้องไม่ค่อยได้ยินเสียง
บางที
ไม่ใช่ยายสมรพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่บางทีกล้องโยก
กองโยก
กล้องโยกกล้องโยก
ดูไม่รู้เรื่องเหมือนที่ที่พี่เหน่งบอกว่ายายถ่ายกล้องไม่เคยนิ่ง
ใช่ใช่
เอ็นไปเอ็นมาเขาก็ลำลำอยู่กับหัวหาย
เออ
ยายหลับ เมื่อวานอะหลับไปตั้งหลายรอบไปยืนหลับถ่ายรูปเกือบล้ม โอ้โหอย่าเพิ่งพาไปรอเลย
คือ เอฟ ซี เขาส่วน
เอาน้ำอะไรคะป้าสมร
คิดถึง
เพราะว่ามัน
เอาน้ำแบบกินแล้วชื่นใจอ่ะ
แค่ อ่านี้
อย่างป้าสมรต้องน้ำมาม่า
น้องมุกมีอะไรส
พอ
<laughs> อยากกินเลยมามา
ก็มานั่งกระเพื่อมในกระเพื่อม ก็เหมือน
เอา
เองพูดนั่นแหละทำ
อะไรนะเป๊ปซี่หรือโค้กมีเป๊ปซี่หรือโค้กนะ
เก็บใส่กล่อง
โค้กค่ะ
เป๊ปซี่จะมีเป็นกระป๋องค่ะถ้าโค้กจะมี
แล้วก็
เอาโค้กค่ะเย็นเย็นชื่นใจ
จานเราก็วาง
ในในกล่องก็ได้
นะคะ
ครับ
จ้ะ
ไม่อยากให้แบบว่ามันเสียภาพ
น้องเมย์คนสวยเมื่อคืนไปทานอาหารนอกบ้านอร่อยไหมคะ
มันก็เป็นภาพภาพลักษณ์ของ
ค่ะอร่อยค่ะ
เพราะว่าเขาไปดูคลิปอยู่น่า
พื้นที่เรานั่นแหละ
จริงๆก็
นั่งเนาะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เป็น เป็นเป็นเป็นร้านที่อยู่ในหมู่บ้านจำปาดงของเราเนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าไป
แต่ถ้าถ้าแม่คำใสบอกว่าอยากจะเปิดตลอด มึงก็ไว้พื้น
อืม
อุดหนุนชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้
เชื่อ
ค่ะ
แม่ตัวทำ
เขาเปิดใหม่จริงๆเมเลง
เอากลับไปแหละดี
คือเมจริงๆน่าจะเราน่าจะผ่านทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านนั้นก็คือ พอมันเสร็จปุ๊บมันก็สวยก็เลยลองเข้าไปดู
จะได้ถามใคร
บรรยากาศดีใช่ไหม
ใช่ เขาก็อยู่ในจำปาดงเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปมั่ง
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปมั่งนะ
ใช่
อยากไปอยู่เหมือนกันยังคุยอยู่เมื่อ
เสร็จกันหมดหรือยัง
เขาปิดตั้งห้าทุ่ม
คืน
เขาทำ
เนี่ยป้าสมร
เมื่อคืนไปยังไม่ถึงอ่ะอันนี้เลยเสือบอกว่าเขาปิดละมั้งก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดู
เขาปิดห้าทุ่ม
เลยไม่ได้แวะ หรอ
น่าจะเสร็จกันหมดแล้วแหละ
อืม
ก็จะได้แจ้งแจ้งทุกคนว่าให้
เปิดห้าโมงครึ่งค่ะห้าโมง
หรอ
กระเบื้องอะไร
เช้า
แล้วหนูกินหนูว่าอร่อยไหม
นะมันไม่สุก ก็เอามา
อร่อยค่ะ
ไว้ที่ของแม่
หรอ มีอาหารตามสั่งด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
เศษแล้วก็พอขายก็ขายเนอะเน่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เขามีพวกข้าวกล่องอะไรอย่างนี้ไหม
เขาให้เขาไป
มีอยู่
อืมรู้แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปไกลเนาะ
ไข่มดแดงมั้งครับ
ไข่มดแดง
โอ้
เท่าไหร่คะพ่อ
ร้อยหนึ่งเดียวอยู่ตรงเดียวครับ
ร้อยหนึ่งเดือทุ่งเดียว
เนี่ย
อ๋อ
เอาไหม
เอาเลย
เอาค่ะ
มันหายากเด้
ทอดไข่ใส่ใส่ใส่ไข่มดแดง
ได้แล้วค่ะยี่สิบห้าบาท
โอ้โห คนขายเขาบอกว่าได้แล้วค่ะได้ยี่สิบห้าบาทนะคะ
เห็นไหมทอดไข่ใส่ไข่มดแดงไม่น่าละถึงตุ้ยนุ้ยน่ะ
ครับ
เออ
อาหารชั้นสูงหากินยากนะไข่มดแดงอ่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ไง เอส
ฮะ
อาร์ ก็มีคลิปทำแล้วไข่มดแดงกับอะไรดีก้อยไข่มดแดงไหม
คลิปอะไร ทำอะไร
ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง
เออ
เออ
เอสอาร์จะทำอะไรนะคะ
อร่อยได้เห็นเห็นคุณแม่ทำอยู่
แต่ทำคลิปเล่นๆครับ
ทอดไข่ใส่มดแดง
เออ
ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง
แต่ตอนนั้นไม่มีน้ำมันเนอะสมัยก่อนเขาจะตุ๋นไข่ด้วย
อืม โอเคเลย
ไม่งั้นก็ตุนไข่แล้วก็ใส่ไข่
อืม
เออ ตุ๋นไข่นี่ก็โอ้
วันนี้จะทำทรงอะไรให้น้อง
ทรงเดิมค่ะ
ทรงหอก ทรงหอก
ทำได้ทุกอย่าง
น้องเมย์แต่ก่อนเขาสวย แต่เดี๋ยวนี้มาอยู่นี้ก็สีเปลี่ยน
อ้วนดำใช่ไหมคะ
มันค้ำไง
เขาแค่คำเฉยๆไอ้ความสวยนะมันไม่
มันสีมือ
แต่ว่าแต่พี่เมย์เลย
เปลี่ยนแปลงหรอกสวยอยู่ตลอด
หนูก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่มุกกูก็เข้าใจว่าแต่ก่อนพี่ไปเจอป้าคำใสเนี่ยพี่ตัวเล็กมาก
โอ้โห ได้แล้วน้ำ
ตัวเล็ก น้องเมย์เนี่ยตัวเล็ก เอวก็เล็ก ก็บอกว่าโอ๊ยไม่อยากขายให้น้องเมย์หรอก มันได้ทำเอวตลอดเลย เพราะว่าเอวเขาเล็กไง แต่สะโพกใหญ่แต่เลื่อนตะขออยู่เรื่อยเลยบอกว่าโอ๊ยเมย์เอ้ย เมย์ก็เหนื่อยแล้ว มามาครั้งแรกนะคะ มาอยู่ตรงนี้สงสัยอุดมสมบูรณ์ละมั้ง ก็เป็นที่ของเมย์
น้องเมย์ก็ทำผมให้น้องมุกจะลำเดี่ยวนะ
ก็เลย
ปกติอะอยู่บ้าน
คะ
ก็ ดู ดู
คือ
เก่งแล้ว
มันก็ยังไม่ค่อยตรง
ตรงแล้วค่ะลูก ก็มันไม่เห็นกิฟแล้ว
เอวได้
ได้ได้ได้
อืม
ลูกผมหนูคือที่สุดในชีวิต
มันจะมีเจลแข็งๆขาวๆทาแล้วมันจะอยู่เลย
เจลแข็ง
ใช่ค่ะ มันจะทาแล้วเนียบเลย นี่นะคะกำลังสวยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวก็ไปลำแล้วเนาะ เอส อาร์ ลำด้วยไหม
อืม
อุ้ย
สมวน
ขอโทษขอโทษ
เอสอาร์เป็นกุมารทองกับน้อง
จะกินลูกแล้วนี่นะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นอะไรเนาะนี่ สวยดีนะคะนี่ โอ้ น่ารัก โอ้โห น่ารักเลย อันนี้เราอะไรละ
ผ้าถุงสีม่วงที่กำลังสั่ง มันจะได้เข้าสีกัน
แบบแบบนี้มันมีประกอบ
ทีนี้ก็ปิด
จริงๆพี่จะสั่งสายสีมา
นี่ได้แล้ว
แสบตามาก ไปครบพร้อม
ทีนี้ก็ไปแต่งตัวแล้ว หน้าพร้อมผมพร้อม น้องมุกจะไปแต่งตัวแล้วนะคะ เอฟซี นะคะ
ไอ้ดาเฝ้าร้านนะ
เป็นไง
แต่งตัว
ก็เดี๋ยวเขาแบบ
นี่ไปแต่งตัวแล้วจ้า มาดูรูปหัวใจนะคะ หัวใจใครหายก็มาตามหาเอานะคะ จะพามาดูดอกไม้สวยๆตรงนี้นะ อุ้ย ผึ้งนะคะ ผึ้ง มิมมิมมิมไม่ใช่ผึ้ง มิม อุ้ยดังใหญ่ไปเริ่มเลยมีน้ำแล้วนะคะนี่ มีน้ำแล้ว มิมอยู่ในหัวใจ เขามาตั้งแต่วันแรกนะคะ แต่เขาไม่หนีไปไหนนะคะนี่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ มิมนะคะนี่ โอ้ดังใหญ่เลยมิม มีน้ำหวานแล้วด้วยนะคะ เอฟ ซี มีน้ำหวานแล้วนะคะ ดอกไม้ก็สวยทุกต้นเลยนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ ที่เราปลูกกลางคืนมาดูหน่อยสิ ไปถึงไหนแล้ว โอ้สวยค่ะ สวยสวยสวย ปลูกกลางคืนกับป้าแตน <coughs> เห็นไหมคะ พอ บานออกมาก็สวยนะคะ ที่เราปลูกกันกลางคืน ถ้าใครเข้าไปดูในคลิปเก่านะคะ ตอนปลูกนะคะ ก็ป้าแตนพาปลูกนะคะ นี่ สวยเลยนะคะ รับกันกับองค์ปู่พอดีเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ โอ้ งามแท้ มีดอกไม้งามๆ แล้วมีองค์ปู่ให้ดูนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ค่ะ